กราบสวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปแรกของมื้อนี้เนาะค่ะ ก็จะเป็นสามนอยเนาะพี่น้องเนาะค่ะ สำหรับมื้อวานมื้อคืนนี้เนาะค่ะ ลาวพัฒนาของเฮาหลุดเนาะค่ะ หลุดเลยพี่น้อง เด่นกะบ่ติดเลยเนาะค่ะ เด่นกะบ่ติด สองมื้อติดแล้วพี่น้อง หลุดแบบชนิดว่าพลิกโผเลยเนาะค่ะ กะคงต้องรื้อใหม่หมดเลยเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ สูตรแอดถึงบ่ค่อยอยากลงสูตร เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันหลุดง่ายเนาะค่ะ จะได้หาวิธี หาสูตรหาวิธีใหม่ก่อนพี่น้องนะคะ หาสูตรหาวิธีใหม่ก่อน ตั้งหลักสู้ก่อนเนาะค่ะ หลังจากที่เคยเดินมา นี่แหละพี่น้อง แนวทางมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นกะอธิบายพี่น้องให้เข้าใจตามนี้ก่อนเนาะค่ะ บางท่านก็ว่า เคยเข้าอยู่ดีๆ อยู่บ่อยู่เป็นหยังคือหลุดบ่เป็นท่า มันบ่มีสูตรใดจะเดินยาวๆดอกค่ะพี่น้อง คันแอดอธิบายแหน่จั่งซี้ก็ทักมาด่าว่าแอดดราม่าเนาะค่ะ การที่จะเฮ็ดให้ถูกใจ แอดบ่รู้ว่าจะอธิบายจั่งใดเนาะพี่น้องค่ะ แอดก็ย้ำตลอด ย้ำเสมอเนาะค่ะ ว่าแนวทางมันมีเข้ามีหลุดทุกแนวทาง บ่ว่าจะเป็นสามนอย ลาวพัฒนา หรือว่ารัฐบาลไทยเนาะค่ะ บ่มีสูตรใดที่จะเดินยาวๆปานนั้นดอกค่ะพี่น้อง บ่มีสูตรใดที่มันจะหลุดขนาด ถ้าหลุดแน่ นี่ของเฮาหลุดสองงวด เฮาก็รู้สึกว่าสูตรที่ใช้อยู่ไปต่อบ่ได้แล้วเนาะค่ะ สองมื้อติดเนาะค่ะ 2 วันติด 2 วันติดนี่เด่น ถ้าเด่นบ่ติดเลยนี่ก็ถือว่าต้องพิจารณาสูตรแล้วค่ะ นะคะ ก็ต้องเรียนให้พี่น้องฮู้ตามนี้เนาะค่ะ บ่ได้ดราม่าดอกค่ะพี่น้อง เอาความจริงออกมาชี้แจงเนาะค่ะ หลุดก็ให้หลุดไป เพราะว่ามันอยากให้เข้า มันบ่เข้าเนาะพี่น้อง ก็ได้แต่ทำใจเนาะค่ะ ใช่ว่าของเฮาบ่เคยเข้าเนาะ เข้ามาอยู่ดีเป็นหยังคือหลุดบ่เป็นท่า ตั้งแต่เฮาเอาสัตว์เลี้ยงของเฮาไปล่ามเนาะพี่น้อง อันนี้บ่ได้เว้าหยาบหรือบ่ได้อิหยังนะ เฮาจูงไปอยู่แท้ๆ ผูกเชือกจูงอยู่แท้ๆ ยังดิ้นหลุดแล่นเข้าป่าเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นมันบ่มีอิหยังแน่นอนปานนั้นดอกค่ะพี่น้องค่ะ เนาะค่ะ มันบ่มีอิหยังแน่นอน ทุกสิ่งอย่างมันเป็นไปตาม จักแอดสิอธิบายว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ผู้เข้าใจผู้ดีก็ดีดีเนาะค่ะ อันผู้บ่เข้าใจก็บ่เข้าใจ บ่เข้าใจเด้ค่ะ แอดก็บ่สรรหาคำอธิบายใดจะมาอธิบายได้เนาะ พี่น้องว่าบ่ นะคะ จักสิเฮ็ดจังใดเนาะพี่น้องเนาะค่ะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ก็แล้วกันเนาะค่ะ ค่ะเบิ่งคำเตือนก่อนเนาะค่ะพี่น้องคำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ ย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ แอดอยากให้มันเข้าถูกสูตรนั่นแหละพี่น้อง แต่มันก็ต้องมีหลุดเนาะค่ะถ้าแอดเฮ็ดเขาเฮ็ดถืออยู่ตลอดแอดก็กางมุ้งซื้อผู้เดียวซั่นเดียว หาว่าซะเถอะเนาะพี่น้องจักสิว่าจั่งใดเนาะค่ะ อธิบายไปก็อธิบายไปซื่อๆเนาะค่ะบ่เข้าใจกันหลายก็ ทักแชทมาว่าเลยได้พี่น้องเนาะค่ะ เมื่อวานนี้แอดวางเลขติดบนล่างไว้ที่062เนาะค่ะ062มาบอรอบพิเศษก็มา206เลยพี่น้องมานำกันเบิดทั้ง3ตัวเลย เนาะค่ะ มานำกันเบิดเลยบ่เป็นแตก3ตัวเด้อพี่น้อง หมายถึงว่า มันมาเนาะค่ะ มาทั้ง0ทั้ง6ทั้ง2ส่วนข้างล่างออก91เนาะค่ะ ไปรอบปกติ219 79ไปรอบวี34954เนาะค่ะ บ่มี0มี2มี6ต่ออีกเลยเนาะค่ะแอดว่างวิ่งรูดไว้ที่0กับ4กะ0มารอบเดียวแต่06เนาะค่ะพี่น้องเนาะมาแต่06แล้วก็เฮาจับเข้าที่06รอบแรกเลยตรงๆเนาะค่ะ แล้วก็มีว่าง4เนาะค่ะ4นะคะ3 4ไปออกทางหน้าเนาะค่ะ4มา2รอบคือ49กับ4554เนาะ ค่ะ ของเฮาบ่มีเจาะบ่ได้ตรง49 45เนาะปกติเฮาก็จับอยู่คู่มือแล้วพี่น้องแต่ว่ามื้อนั้นก็94 49เฮาจับติดอยู่2มือเนาะ ค่ะมื้อนี้ยังมาออกอีกอยู่ค่ะ วางคู่เน้นไว้ที่401พี่น้องเนาะค่ะ ไปเบิ่งของน้องตาเมื่อวานวางที่3กับ6 3กับ6 3ไปติดหลักร้อยบ่นับเลย6ก็มาตั้งแต่60เทีเดียวของน้องตากะบ่มี0660เนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง แนวทางของหมู่บ้านเนาะ ค่ะไปเบิ่งของแอดมือนี้ นะคะ ของแอดมือนี้ วางเลขติดบนล่างไว้ที่517เนาะค่ะ517วิ่งรูด6กับ8จับคู่6 8 6 6 9 6 2 8 9 8 2 3ตัวหางเดียวคือ068 มื้อนี้แนวทางกับเลขฝันตรงกันอีกเด้อพี่น้อง แอดฝันว่าแอดเข้าไปในบ้านหนองผือหมู่ 8 เนาะค่ะ บัดนี้มีพี่น้องนี่ล่ะ เพิ่นไปใส่ด่างพะนะ ในความฝันได้ปลามาหลายหลาย เทใส่โซงเล้ง โซงเล้งนั่นเป็นรูปสี่เหลี่ยม ปลาตายเต็มเลยเด้พี่น้อง ทั้งตัวเป็นตัวตายนั่นล่ะ แต่แอดไปซาวถืกแต่ปลาหลด แอดจะเอาแต่ปลาหลดกิโลหนึ่งเลยพะนะ แต่สางขึ้นมาหลายมากเลยเนาะค่ะ หลายมาก พอดีน้องชายก็เลยย่างมา เลือกเอาดีๆ สดๆ บ่อึด ปลาหลดหลายๆ ซะแล้วว่าซั่น แอดก็เอามือโคเลปลาตายนั่นล่ะพี่น้อง โคเลอยู่จั่งซั่นล่ะ บัดนี้แอดก็เลยย่างมาเฮือนว่าซั่นในความฝัน บัดนี้แม่นผัวกับเมียหรือแม่นผู้ใดกันก็บ่รู้ เพิ่นตีกันอยู่ เพิ่นกำลังทะเลาะกันเนาะ ผู้พ่อชายเอามีดไปแทงแม่ญิงซะติบัดนี้พี่น้อง แอดก็แล่นไปห้ามไปจับมีดไว้ แต่ว่าผู้ชายคนนั้นพลังหลายเหลือเกิน แอดไปจับมีดเพิ่นไว้ มีดก็บ่บาดมือเด้ แต่ลาวได้แทงผู้หญิงคนนั้นจนเลือดออกเด้พี่น้อง เลือดออก บัดนี้เลือดแดงแจ๊ดเลย แต่แอดก็จับมีดได้อยู่ ลาวแทงลงมาสองเทื่อ เทื่อแรกถืก เทื่อที่สองบ่ถืก แอดจับไว้ ลาวพลังลาวหลาย แอดจนเมื่อยแอแหละ สะเดิดขึ้นขี้เหตุเด้พี่น้อง มันจะเป็นแอดฝันเช้าวันพระเนาะ มื้อเช้า มื้อนี้เป็นวันพระ แอดจะฝันนั่นแหมค่ะ ช่วงตี 4 ไปหาตี 5 แหมค่ะ แอดสู้ แอดรับพลัง พลังลาวหลายมากเลยพ่อใหญ่นั่นเนาะค่ะ แทงเทื่อแรกถืก เทื่อสองมีดลงบ่ถึงเนื้อแม่ญิง แต่เลือดก็ออกนะคะ แต่เพิ่นดูเหมือนบ่แม่นคนน่ะพี่น้อง แอดดูแล้วทั้งสองคนเลยอะ ผู้ถืกแทงกับผู้แทงนั่นน่ะ ดูเหมือนบ่มีชีวิต บ่มีวิญญาณของความเป็นมนุษย์ เป็นโซโล เป็นแข็งๆ ทื่อๆ แหมค่ะ ผู้แม่ญิงถืกแทงปานนั้นก็บ่ปากเลยพี่น้อง ถ้าเลือดออก เลือดแดงจึ่งขึ่งอยู่ค่ะ ถืกแทง มีดแทงบ่เอะบ่หือบ่อือเลยแหม แอดก็ตีศูนย์นั่นล่ะ พ่อชายลาวจะเป็นผีหรือเป็นคน แอดก็ตี 06 ไว้ก่อนล่ะเนาะค่ะ มันมาชนกันกับเลขคำนวณเนาะค่ะ มาชนกัน กะเทียมันมาคือมื้อนั้นเนาะค่ะ สำหรับน้องตาก็วาง 5 กับ 9 พี่น้อง 52 53 54 92 93 94 สามตัวหางเดียวคือ 509 ตัดเล่นนำเด้อพี่น้องนะคะ ตัดเล่นนำ แอดก็ว่าแม่นฝันเห็นเลือดดีอยู่เด้ แต่ที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นงวดมาเท่าปานนี้ ฝันว่าได้เนื้อ ได้กินเนื้อ ได้เงิน คนเอาเงินให้ แล้วมาฝันเห็นเลือด มันฝันดีพี่น้อง ฝันเห็นเลือดเนาะค่ะ ก็ขอให้พาพี่น้องแตกเลขไทยในแม่เนาะค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้ยุติไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ